สวัสดีครับช่อง โนนสวนมักม่วน วันนี้มาตัดข้าวโพด ให้งัว ตัดยอดข้าวโพด อันนี้ผู้ซอย เพิ่นว่างงานเพิ่นเลยมาตัดซอย ซื้อมือมาตัดผู้เดียว เมื่อยคัก ยามแลงครับสี่โมงห้าโมงแลง ตัดข้าวโพดให้งัว บรรยากาศยามมื้อแลงย้อนแสงแหน่เล็กน้อยนะครับนี่นะครับตัดแล้วก็ มัด มาเป็นก้อนเป็นก้อนใส่รถ ไปให้งัว นี่นี่ครับ ยอดข้าวโพดข้าวโพดสัตว์ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ นี่ครับนี่ฟักใหญ่ๆ ฟักใหญ่ครับไป ฟักใหญ่ๆงามๆ ยามนี้มัน หน้าแล้งอึดหญ้า ก็ต้องมาหา ตัดเอายอดข้าวโพด ไปครับ โพดหลายๆ บรรยากาศตอนแลงๆครับสี่ห้าโมงแลง นะครับ โดนๆจังในลงคลิปเท่านึงครับย้อน ภารกิจ บ่มีเวลาก็เลยไปลงคลิปให้พี่น้องเบิ่ง วันนี้เลยพามาเบิ่งบรรยากาศป่าข้าวโพดครับ นี่ครับมันติดตัดยอดแล้วที่ยังพาตัดอะประมาณนี้ นี่ครับตัดเอายอดมัน นี่ครับ ป่าข้าวโพด ฝักใหญ่ๆนะครับนี่แหละครับ ฝักข้าวโพดงาม อีกประมาณจะ อาทิตย์สองอาทิตย์ ก็เกี่ยว นะครับ นะครับ ที่ตัดยอดแล้ว ตัดยอดแล้วครับ ทางนี้ยัง บ่ทันตัดประมาณ ครับประมาณนี้ นะครับ บรรยากาศตอนเย็นเย็น หาหญ้าให้วัว ครับ ประมาณนี้นะครับ หญ้าอึดหญ้าแรงไม่ค่อยมีหญ้าเลย อีกประมาณจะ อาทิตย์สองอาทิตย์ ก็สิได้ เกี่ยว ครับ ผู้ช่วยผู้ช่วย ผู้ช่วยตัดยอด ครับ อาหารวัว อาหารวัวนะครับประมาณนี้แหละครับนี่ ยังเขียวๆสดๆครับกินดี นี่ อาหารวัวสุดยอดอาหารเลย นี่ครับ วัวเห็นเป็นตัดนี่ไปให้ มา นี่ครับ ป่าข้าวโพดสวยๆ นี่ครับ ธรรมชาติบ้านนอกบ้านนาตอนเย็นๆ นี่ครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ก็สิประมาณนี้นะครับสั้นๆ จังใดก็ฝากติดตาม ให้กำลังใจกดไลค์กดติดตามกดแชร์ เดี๋ยวจะได้ทำคลิปใหม่ๆ ให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ ฝากติดตามได้เลยครับช่องโนนสวนมักม่วนครับ คลิปนี้สวัสดีครับ